แม่มันคือนมใหญ่สุดเลย
ครับ <laughs> โอ้ย
โอ้เอามาขึ้นเหรอ
จะโชคดีครับครับ
เนี่ย
ฝันเมื่อคืนใหม่ๆสดๆครับ
เมื่อสดๆจนนอนผู้เมียขึ้นโอ้มันหา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณพ่อกังวาลเพชรเนาะครับเนาะคุณพ่อกังวาลเพชรเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีดีนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเนาะครับเนาะเพื่อความฝันของคุณพ่อกังวาลเพชรอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมครับ
ขายอยู่เนาะพ่อเนาะ เขาบ่ขายให้หมองอื่นก็สิขายหรอก
กลางบ้าน
สมาสร้างว่าแท้บัตรสิได้เงินนี่
เนี่ยเขาจะซื้อหาศูนย์อยู่
โอ้ยเป็นจะได้ขอพอเต็มกับอัญญะเลยบ่
เว้ยกำแม่มันคือนมใหญ่สุดเลย
ครับ <laughs> โอ้ย
โอ้เอามาขึ้นเหรอ
จะโชคดีครับครับ
เนี่ย
ฝันเมื่อคืนใหม่ๆสดๆครับ
เมื่อสดๆจนนอนผู้เมียขึ้นโอ้
ครับ
มันหาศูนย์มานอนอยู่
ครับ โอ้คุณพ่อตีเป็นหาศูนย์เนาะครับเนาะ
เนี่ย
อืมกำนุ่ม
กำนะล่ะ
บักง่ายจะบ่นุ่ม
แล้วที่เก้าศูนย์ก็ไปยังสัตว์หมอง
ครับเพราะเคยตีแบบไหนเคยฟันแบบนี้
ยังวานเนาะ
มหาศูนย์กับเก่าศูนย์บ่ครับ
ที่อยู่วานนี่นะ
เอ้าเก่าเก่านี่หมายถึงเนาะอันนี้เนาะเก่านี่ได้มาจากจังใดครับ
กำแล้วล่ะ
กำโอ้กำเป็นเก่า
โอ้ เออ
โอ้นิ้วมือเฮาก็เป็นหา
เออ
อ๋อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ตะ โอ
ป้าคือห่อน้แต่ถอยเขามาอีกแน่คุณพ่อแล้วห่อนเดี๋ยวไหนเนี่ยก็มาพี่มัน
คุณ คุณพ่อว่าอันนั้นคุณพ่อจะไปดังไฟก่อนบ่ครับเนี่ย
ครับครับเอาเอาบ่เป็นหยังเอามาครับพาดไปเลย
อ๋อคุย
คุณพ่อมานั่งสิค่ะมันห่อน
อ่าคุณพ่อมามันมันจะมมเงยขาครับ
เอาเอา เอาเอาว่ามันมีละ
วันนี้ล่ะว่าสัน
เจ้าก็ต้องมีเนาะ
ฝันดีคักบ่ครับ
มันมีแต่ผู้เฒ่าเลยกับน้องผู้เฒ่าพร้อม
โทษนะคะขออนุญาต
ครับอ๋อ
บ่เป็นผู้หนุ่มผู้เฒ่า
ครับตอนหนุ่มใหญ่คักบ่เต็มกำ
นมใหญ่เตรียมกำเอเด้แม่มึงนมขึ้นใหญ่
<laughs> โอ้
นั่นแหละ
คุณพ่อว่าบ่ต้องคุยอะไรแต่กำหนุ่มบักใหญ่เลยเมื่อคืนมาสัน
ไม่ต้องคุย
ฝันบ่พ่อ
บ่เก้าศูนย์กับเก้าหานี่
โอ้เอาเอาให้ลูกฟัง
ครับ
ห้าศูนย์
ไหมเนี่ย
ห้าศูนย์เก้าศูนย์นี่ละอยู่วางนี่ละ
ถ้าจะตั้งกล้องอยู่
ห้าศูนย์เก้าศูนย์นาะครับเนาะ
อืมบ่เกินนี่หรอก
คุณพ่อเพิ่นก็เคยฝันแม่นงวดที่แล้วบอกเป็นโตแต่ว่างวดนี้ให้ตีเอาเนาะครับเนาะ
เออแม่น ไอ้เกี่ยวไอ้บวชที่บ่บ่เป็นเป็นโต
ครับ <laughs>
งวดนี้นะฝันเห็น
ไม่เอามาขึ้นนี่ว่าเจ็บกำเอเร่เลยเนี่ย
เอามาขึ้นเนี่ย
เต็มกำเอเล่เลยพ่อว่า
บ่พ่อ
เนี่ย
ฝันว่าได้กำ
มันว่าได้กำนุ่มแล้วล่ะ
ครับ
ปาด
แม่มันคือนมใหญ่เลยว่าเหลือมือไว้สั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หมูเมียกันพ่อคือไปจังซี่เนาะบาดนี้
ค่ะ
ครับ
เต็มกำเลยติค่ะคุณพ่อ
ตีมกำเลยว่า บ่แม่นอันห้าศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
มันนมกับนมผู้เฒ่า
ครับ
จังเฮากำนี่สงสัยมันเป็นเก้านำนี่นะ
กำโอ
อ๋อคำว่ากำเป็นเก่าเนาะ
้
เออ
ครับกับนิ้วมือห้านิ้ว
เออนี่ล่ะอยู่วางนี่ล่ะ
ครับ นุ่มนี่เป็นศูนย์เนาะครับเนาะ
คุณพ่อตีเลขให้เรียบร้อยได้พี่น้
มันกลมๆ
<laughs> ตีเรียบร้อย
อง
<laughs> ครับ
ตีเรียบร้อยเลย
นอนตีก่อนจังลุก
<laughs>
<laughs> นอนตีนอนตีความฝันก็ค่อยลุกบ่ครับ
เออนอนตีแล้ว
เออ
กรรมนี่กรรมน้องผู้เฒ่าบ่คะคุณพ่อคะ
ก่อน กำนมผู้เฒ่าเออแล้วเขาต้อง
ครับ
อืม
มีเก่าแท้
ผู้เฒ่านี่คือเก่าเนาะ
เออ
กรรมก็เป็นเก่าอีก
กำก็เป็นเก้าอีก
มือเป็นหาบ่ค่ะ
ครับ
มือก็เป็นห้านี่มัน
อืม
นมสิเป็นศูนย์อยู่ระหว่างนี่ละบ่ห้ากับเก้ากับศูนย์อยู่นี่ละ
อืม
มีสามตัวเนาะครับ
สามตัวนี่ละ
ครับ
หาเก้าศูนย์เท่านั้นนะ
เด็ด
<laughs> เอ้ยพ่อพ่อกังวานมันว่าเด็ดเพิ่นว่า
เออเด็ดเลย
โอ้อีพ่อคือฝันดีแต่พี่น้อง
ครับ
โอ้ยจักว่า
พ่อกังวานเพชร
มาพอดี
ครับ โอ้ยบ่ต้องเว้าหลายเพราะว่า
ค่ะ หนูว่าอยู่หนูว่า
เออบ่ต้องเว้าหลายเลยรายการแล้ว
ตำกำเต็มกำแล้วนะ
เออ
หนูว่าแวะไปหาอีพ่อกันนะฝันอยู่บ่หนูว่า
<laughs> ครับ
อืม
โอ้คือฝันดีแท้ว่าได้กำกำเต็มมือบ่ธรรมดาได้นี่
จังว่า เต็มมือเลยเนาะแม่มึงว่ะ
ตื่นมานี่
หัวเมียกันเนาะมันมีเก้าอยู่นี่ว่ะ
มีเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
บ่เก้าก็ห้าบ่ห้าก็ศูนย์อยู่ว่างเนี่ยสามตัวเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
แสดงว่าฝันแบบนี้เก้ายังบ่หนีตัวนี้พ่อ
ก็ยังบ่หนีเก้านี่มัน
ครับ
ค่ะ
ใจเก้าหลายกว่าซุโตอยู่นี่
บ่ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเก่าต้องอยู่แม่นบ่
เก้าต้องอยู่
ครับ
เพราะว่าผู้เฒ่าเฮากับผู้เฒ่า
อืม
เขากับผู้เฒ่า
ครับ
ผู้ฝันกับผู้เฒ่า ผู้ฝันถึงกับผู้เฒ่า
เออกำก็อีกก็เก้ามันต้องหลายกว่าซุมอื่นเนี่ยว่าตัวนี้มันต้องมันกว่าหมู่
ครับอ๋อ ครับ ผู้เฒ่าพ่อก็ตีเป็นเก้า
เออ
คนฝันนี่ก็ถือว่าผู้เฒ่าอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าเออกำนมก็กำนมผู้เฒ่าคือเก่า
ก็ตีเป็นเก้า ครับ <laughs>
กินข้าวกับหยังเนาะก่อนนอนคือฝันดีแท้อีพ่อ
โอ้ยกินข้าวกับปิ้งกบตัว
แน่
โอ้
กบกับเก้าอีก
กบกับเก่าอีกค่ะ
อ้ากบกับเก้าเนี่ยที่ตีไปแล้ว
<laughs>
คือเด่นนอนแต่พี่น้อง
อ่าได้การได้การอ่ะ
ครับ
ในการในการนะคะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับ
อืม ให้ให้โชคกันมันอ่ะ
ครับ
ท่านใดที่เขามาติดตามนะคะ
เนาะพ่อเนาะให้โชคให้มาน้ำ
คุณพ่อ
อืม
กันเนาะครับเนาะ
มันตัวงวดนี่
กังว่านเพชรเนี่ยเนาะพ่อ
ครับ
อืมกลางวันเพชร
กังวาลเพชรพี่น้อง
อืม
นะคะ เพิ่นฝันดีขนาดเพิ่นว่าได้จับได้กำโอ้กำบ่แม่นว่าจับได้เพิ่นว่าได้กำ
เออกำเลยนะนี่
กำเต็มมือ
ครับ
กำจนเดียวไปเลย
มาเห็นหน้าคุณพ่อคุณพ่อก็อารมณ์ดี โอ้ยกำเต็มมืออะหยะคุณพ่อวะ <laughs>
เออ
คือ
อ่า
โอ้ยฝันเมื่อคืนเนี่ยว่าซั่น
แน่นอน
เออ
พ่อมั่นใจบ่ในความฝันงวดนี้
ว่ามัน
ในความคิดไหม
อืมในความคิดนี่ว่ามันสิถืออีกมันละเลขเดียวนี่
ถือ คักๆบ่ครับ
ว่าเจ้าของที่ถือเลขอีกเนาะ
บ่เก้าห้าเก้าศูนย์อยู่นี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์อยู่นี่ละ
ครับ
โอ
ครับ ภายในสามตัว้เนาะครับเนาะ
อ่าเอาอยู่นี่ละ
ครับ
บ่เกินนี้ไปได้
ค่ะ
บ่เกินนี่เนาะครับเนาะ
เออคันสิคันสิฝันคือเก่าอ่ะ
ครับงวดที่แล้วฝันมาบอกเป็นโตงวดนี้มาให้แปลเอาเด้อครับ
ต้อง อ่าบอกบอก
เด้อ
อืม
ให้ตีความฝันของพ่อเนาะครับเนาะ
หาก่อนให้ไปซื้อ ให้ไปซื้อหาก่อนให้ไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ให้ ฝันว่าได้กำ <laughs>
ครับ
ห้าก้อนให้ไปซื้อ
บ่ได้ไปซื้อก็ได้เตียวเตียวเลย
ครับ ให้ตีเอาเนาะครับเนาะ
เออเตียว
ห้าก้อนนั้นได้เป็นตูห้านี่ให้ตีเอา
เตียวตัว
ตีก็บ่ยากเด้เนาะ
บ่ยากเรียน
บ่ยากตีง่ายง่าย
ที่เก่าสิว่ามันยั่งแล้วว่า
ครับ
เก้านี่ย่าง
เออ
เก่านี่โตยืนเนาะครับเนาะ
เออเด็ดแล้วตัวนี้
ครับ
เทิงกินกบก่อนนอน แล้วก็ฝันเห็นว่าได้กำกำก็เป็นเก้าเทิงเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่านี่ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
เก้าตัว
สรุปตัวเลขของคุณพ่อนะคะ ฝันว่าได้กำนม
เขาตรวจโควิดบ่
กำนมกับผู้เฒ่านะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นอ่าตัวเลขเนาะตัวเลขความฝันของคุณพ่อนะคะ เป็นคุณพ่อตีเป็น ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์มันบ่
ถูก
ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ถ้าถ้าเกิดสามตัวนี่ ห้าห้าเก้าศูนย์บ่พ่อ
เออ
ห้าเก้าศูนย์หรือเก้าศูนย์หากับไปก็มาสิบ่ค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะไปจังซี่เออสามตัวนี่ล่ะ
อยู่สามตัวเนาะครับเนาะ ครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าที่เก่านี่ว่ามันอยู่คักแล้วอันเนาะ
พ่อ
มั่นใจเลขเก่าต้องอยู่
เออมันมีแต่เก่าแหม
ครับ
ก็มีหรอก
เนี่ยคุณพ่อก็ว่าเก่ามีอยู่
ตื่นมาอารมณ์ดีขนาดเลย อารมณ์
สาวมัน
<laughs>
ดีขนาด
ให้หลานสาวนิดน้อยมันหักกำลังหัดเว้ามันให้แปดแปดเก้าสี่แปดเก้าสี่แปดเก้ามันเว้าเองนะ
อ๋อ
อยู่ไสพ่อ
บ่ครับ
หลานนี่น้อยมันให้ งวดที่แล้วว่าให้ว่าว่าซื้อซื้อห้าแปด
แน่
เอางวดที่แล้วเพิ่นให้บ่
มันก็ให้มันเว้าเอง
บ่ครับอืม
ครับ
กระตรง
เล็กน้อย
ครับ
คุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์
กระตรงกับความฝันของคุณพ่อกังวาลเพชรอยู่อันนี้
โชคมันมาน้ำกันเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวหนูจะแวะมาหาอีก
สี่แปดเก้าสี่แปดเก้ามันเว้าสองเที่ย
ครับ อายุเท่าใดอะเด็กน้อยอะพ่อ
อายุขวบห้าเดือน
ขวบห้าเดือน โอ้ยน้อยๆนึงก็สั่น
เอาคุณพ่อขออนุญาต
กลับไป ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขความฝันของคุณพ่อกังวาลเพชรเนาะครับเนาะคุณพ่อกังวาลเพชรเพิ่นก็ฝันแบบตีเป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขห้าศูนย์และเก้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์และเก้าศูนย์นะครับ หรือว่าจะเป็นแนวทางสามตัวคุณพ่อเพิ่นตีให้เป็นเก้าห้าศูนย์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝันของคุณพ่อกังวาลเพชรก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพิ่นเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ หืม แม่น บ่อึดเดี๋ยวบ่อึดหนองหลาม มันบ่มีควายมีงัวปานใดเดะอยู่หั่น งัวบ่หลาย